คำถามที่ 1 อันไหนถูก A หรือ B คำว่าเปิดไฟ ภาษาอังกฤษว่าอะไร A Open the light B Turn on the light คำตอบคือ B Turn on the light เพราะว่า open ใช้กับของที่ขยับเปิดปิดได้ เช่น ประตูหรือขวด ส่วนของไฟฟ้าใช้คำว่า turn on คำถามที่ 2 คำว่าปิดพัดลม ภาษาอังกฤษว่าอะไร A Close the fan B Turn off the fan คำตอบคือ B Turn off the fan ทำไมครับ ใช่แล้ว เพราะว่า close ใช้กับของที่ขยับเปิดปิดได้ แต่ turn off ใช้กับของไฟฟ้า คำถามที่ 3 ฉันสนใจภาษาอังกฤษ A I'm interesting in English B I'm interested in English คำตอบคือ B I'm interested in English เพราะ interested ใช้กับความรู้สึกของคน ส่วน interesting แปลว่าน่าสนใจ ใช้กับสิ่งของหรือเรื่อง คำถามที่ 4 ฉันสนใจเรื่องเงิน A I am interesting in money B I am interested in money คำตอบคือ B I am interested in money เหตุผลเหมือนข้อเมื่อกี้เลย interested ใช้กับคน interesting ใช้กับสิ่งของ ถ้าคุณตอบข้อนี้ถูก ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ คำถามที่ 5 ฉันรักคุณมาก A I love you too much B I love you so much คำตอบคือ B I love you so much เพราะว่า too much หมายถึงมากเกินไป มักใช้ในเชิงลบ ส่วน so much หมายถึงมากใช้ในเชิงบวก คำถามที่ 6 มันใหญ่เกินไป A It is so big B It is too big คำตอบคือ B It is too big เพราะว่า too หมายถึงเกินไปมีความหมายเชิงลบ ส่วน so หมายถึงมากอย่างที่อธิบายไปเมื่อกี้ ถ้าคุณตอบข้อนี้ถูก แชร์คลิปนี้เพื่อช่วยคนอื่นด้วยนะ
คำถามที่ 7 ใช้โทรศัพท์ A. Play the phone. B. Use the phone. คำตอบคือ B. Use the phone เพราะว่า play ใช้กับเกม ไม่ใช้กับโทรศัพท์ คำถามที่ 8 ฉันกำลังจะเล่นเกมบนโทรศัพท์ A. I'm going to play my phone. B. I'm going to play on my phone.
คำตอบคือ B I'm going to play on my phone. เมื่อกี้บอกไปว่า play ใช้กับเกม ดังนั้นเวลาเล่นเกมบนโทรศัพท์ เราพูดว่า play on ได้เลย แต่ต้องมีคำว่า on อย่าพูดว่า play my phone นะ เดี๋ยวฝรั่งงง
คำถามที่ 9 ฉันเคยไปประเทศอังกฤษแล้ว A. I have been to England. B. I have ever been to England. คำตอบคือ A. I have been to England เพราะว่า have ever ใช้ในคำถาม เช่น Have you ever been to England? ไม่ใช้ในประโยคบอกเล่า คำถามที่ 10 คุณเคยไปประเทศอังกฤษไหม A. Have you ever been to England? B. Have you been to England? คำตอบคือทั้งสองประโยคถูกต้อง แต่แบบที่มี ever จะฟังดูเป็นทางการและชัดเจนกว่า เวลาใช้ถามเรื่องประสบการณ์
เดี๋ยวฝรั่งงง